อยากรู้ใช่ไหม ทำไมกบขถึงให้สมาชิกเลือกแผนการลงทุนเอง
สมาชิกมีเป็นล้าน แต่ต้องมาลงทุนในแผนหลักเหมือนกัน
ได้เท่ากัน เสี่ยงเท่ากัน ไม่ happy
กบขก็เลยให้เลือกแผนการลงทุนเอง
อยากได้ผลตอบแทนสูงก็ต้องเสี่ยงเลือกแผนที่หุ้นเยอะ
ใครที่ไม่ชอบเสี่ยง ก็เลือกแผนที่ปลอดหุ้น ผลตอบแทนก็น้อยหน่อย
แต่พอให้เลือกเองก็ไม่รู้ว่าจะเลือกแผนไหนตอนไหน
กบขก็เลยเสนอแผนสมดุลตามอายุ คิดมาแล้วว่าเหมาะสำหรับทุกคน
ว้าว
เลือกแผนสมดุลตามอายุเพียง
ครั้งเดียว
กบขปรับสัดส่วนการลงทุนอัตโนมัติ ใช่เลย
มั่นใจ
ง่ายดี มีโอกาสได้รับผลตอบแทนที่มากกว่า มาก
อยากรู้อีกโทร หนึ่งหนึ่งเจ็ดเก้า กด หก หรือเข้าเว็บไซต์กบข ดับเบิลยู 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 ดอท จี พี เอฟ ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช
เข้าใจแล้วนะ
แผนสมดุลตามอายุ มั่นใจง่ายดี มีโอกาสรับผลตอบแทนที่มากกว่า
มารู้จักสเต็มเซลล์และเซลล์ต้นกำเนิดโตเต็มวัย ที่ช่วยให้คุณบอกลาความแก่ โรคภัยและโรคร้ายต่างๆ พร้อมคืนความหนุ่มสาวให้กับตัวคุณเอง สเต็มเทค คือบริษัทแรกในโลกจากประเทศสหรัฐอเมริกา ที่เป็นเจ้าของและค้นคว้าสเต็มเซลล์จากพืช ที่ช่วยกระตุ้นการทำงานของสเต็มเซลล์ในร่างกายคุณ อีกทั้งยังเป็นธุรกิจที่มีอนาคตสดใส ช่วยให้ฝันของคุณเป็นจริง หากคุณเป็นคนหนึ่งที่ห่วงใยในสุขภาพ ทั้งของคุณเองและคนที่คุณรัก เชิญพบกับเรา สเต็มเทค เพื่อชีวิตที่ดีกว่าได้ที่ ห้องป่าสักน้อย โรงแรมโลตัสปางสวนแก้ว จังหวัดเชียงใหม่ ในวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ตั้งแต่เวลา สิบสามนาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที สำรองที่นั่งเพื่อรับของที่ระลึกในงานได้ฟรีที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ห้า หนึ่ง เก้า เก้า ศูนย์ สาม ศูนย์ แปด สี่ หก เจ็ด สาม เก้า เก้า เจ็ด สาม อยากสวย อยากรวย อย่าลืมมาพบกับเรานะคะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาข่าวท้องถิ่นทาง แอล ซี Cable ที วี เชียงใหม่ช่อง สิบเก้า แห่งนี้นะคะ ประจำวันพฤหัสบดีที่ แปด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ มาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกกันเลยนะคะ องค์การป่ารักน้ำแห่งประเทศไทย จัดโครงการสร้างฝายปลูกป่า ถวายเป็นพระราชกุศล ที่ห้องประชุม สี่ ชั้น สี่ ศาลากลางจังหวัดเชียงใหม่ พลตรีธีรพัฒน์อ่อนอรุณ นายทหารนอกราชการด้านความมั่นคงและโครงการพระราชดำริกองทัพภาคที่ สาม กล่าวว่า สถานการณ์ปัญหาการบุกรุกทำลายป่า จากการเกษตรและเหมืองแร่ จนทำให้ผืนป่าต้นน้ำแม่แจ่ม ซึ่งเคยให้น้ำมาก ลดลงมาทุกปีในช่วงฤดูแล้งและฤดูน้ำหลาก เกิดปัญหาหมอกควัน และการพังทลายของหน้าดิน บริเวณสันเขาและไหล่เขากระจายอยู่ทั่ว องค์การป่ารักน้ำแห่งประเทศไทย จึงได้ประสานความร่วมมือกับกลุ่มองค์กรต่างๆ ทั้งในและนอกอำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่ ให้หันมาร่วมมือกัน ป้องกันอนุรักษ์และฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอย่างจริงจัง รณรงค์และเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารให้ชุมชนได้รับรู้ และตระหนักถึงวิกฤตการณ์ทางด้านสิ่งแวดล้อม และเสริมสร้างความเข้มแข็งให้กับกลุ่มองค์กรต่างๆ ในอำเภอแม่แจ่ม จัดทำโครงการเนื่องในวโรกาสเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงเจริญพระชนมพรรษา แปดสิบเจ็ด พรรษา และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ ทรงเจริญพระชนมพรรษา แปดสิบสอง พรรษา เปิดโครงการปฐมฤกษ์สร้างฝายถาวร หนึ่งร้อย ฝาย และปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติ หนึ่งพัน ต้น ถวายเป็นพระราชกุศล สถาบันวิจัยและพัฒนาพื้นที่สูง องค์การมหาชน ร่วมกับกรมการข้าว จัดงานวันเกษตรกร พร้อมแจกเมล็ดพันธุ์ข้าวพระราชทาน ที่ห้องประชุม สี่ ชั้น สี่ ศาลากลางจังหวัดเชียงใหม่ ดอกเตอร์อาณาดานิรันตรายกูล ผู้อำนวยการอุทยานหลวงราชพฤกษ์ ได้แถลงถึงวันพระราชพิธีพืชมงคล จรดพระนางคันแรกนาขวัญประจำปี ซึ่งปีนี้ตรงกับวันที่ เก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และเพื่อให้เกษตรกรได้ระลึกถึงความสำคัญของอาชีพการเกษตร และร่วมมือประกอบพระราชพิธีมงคล จรดพระนางคันแรกนาขวัญ เพื่อเป็นสิริมงคลแก่อาชีพตนเอง รวมทั้งก่อให้เกิดประโยชน์แก่เศรษฐกิจของประเทศชาติด้วย สถาบันวิจัยและพัฒนาพื้นที่สูง องค์การมหาชน จึงร่วมมือกับกรมการข้าว จัดงานวันเกษตร ณ สวนเกษตรทฤษฎีใหม่ อุทยานหลวงราชพฤกษ์จังหวัดเชียงใหม่ นอกจากประชาชนจะได้รับเมล็ดพันธุ์ข้าวพระราชทานแล้ว ภายในงานยังจัดกิจกรรมสาธิตเรียนรู้ทางด้านการเกษตรมากมาย อีกทั้งยังมีงานตลาดนัดต้นไม้ ที่มีการจำหน่ายพันธุ์ไม้ต่างๆ รวมถึงอุปกรณ์ตกแต่งสวนและอุปกรณ์ปลูกต้นไม้ ซึ่งงานดังกล่าวจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ เก้าถึงสิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ ฤดูฝนปีนี้ก็มาช้ากว่าปกติ ซึ่งมีปริมาณน้ำฝนต่ำกว่าปีที่ผ่านมา สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ระยะนี้มีมรสุมพัดเข้ามาจึงทำให้เกิดฝนตกค่ะ
ประสบ
นางสาวสันธนีชัยเชียงพินผู้อำนวยการส่วนพยากรณ์อากาศ
เหตุแผ่นดินไหวนะคะที่อยู่นอกภาคเหนือช่วงนี้ก็ขอให้
ศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือกล่าวว่า
ดูแลสุขภาพให้ดีเนื่องจากยังคงมีฝน
หน้าฝนของภาคเหนือในปีนี้
ที่มีโอกาสที่จะฝนตกได้ในระยะนี้นะ
จะมาช้ากว่าปกติสามถึงสี่ สัปดาห์ จะเริ่มในช่วงปลายเดือนพฤษภาคมนี้ เนื่องจากมีปรากฏการณ์เอลนิโญทำให้เกิดฝนตกลงมาช้า ประกอบในปีนี้ปริมาณน้ำฝนลดต่ำลงกว่าค่าเฉลี่ยปกติร้อยละสิบ โดยเฉพาะในช่วงต้นฤดูฝน แต่ก็ไม่ส่งผลกระทบต่อการกักเก็บน้ำของเขื่อนต่างๆ จากรายงานเขื่อนในจังหวัดเชียงใหม่ มีการกักเก็บที่มาก เขื่อนแม่งะสมบูรณ์ชน ร้อยละสี่สิบแปดและเขื่อนแม่กวงอุดมธารา
เกิดความยุ่งยากนะคะ แต่จะคาดว่าหลังจาก
ร้อยละยี่สิบเก้า
เจ็ดสิบสองชั่วโมงไปแล้วก็คงจะ
เพียงพอต่อการอุปโภคและบริโภคไปจนถึงฤดูฝนที่จะมาถึงนี้
ย้ายเข้า ด้าน ดูแล ได้
อย่างไรก็ตามในระยะนี้ มีหย่อมความกดอากาศต่ำจากทะเลอันดามันทวีกำลังแรงขึ้นเคลื่อนเข้าใกล้ประเทศไทย
สำหรับจังหวัดเชียงรายที่ผ่านมานะคะในยี่สิบสี่ชั่วโมง
ซึ่งเป็นตัวมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่เป็นลมขึ้น พาเมฆและฝนพัดปกคลุมภาคเหนือ ทำให้ระยะนี้เกิดฝนตก ฝนฟ้าคะนองในภาคเหนือ แต่ปริมาณน้ำฝนในขณะนี้มีเพียงเล็กน้อยไม่มากนัก จะไม่ส่งผลต่อพื้นที่เสี่ยงภัยต่างๆ เพราะพื้นดินยังมีความแห้งและซึมซับน้ำลงไปในดิน เทศบาลตำบลเชิงดอย จัดแข่งขันกีฬาเชิงดอยเกม โดยมีสื่อมวลชนจังหวัดเชียงใหม่ ร่วมแข่งขันเชื่อมสัมพันธ์ไมตรี ฟุตบอลชายและแชร์บอลหญิง ที่สนามกีฬาโรงเรียนบ้านแม่ดอกแดง นายเฉลิมสารแปง นายกเทศมนตรีตำบลเชิงดอย ได้เป็นประธานในการจัดแข่งขันกีฬาเชิงดอยเกม โดยมีชนิดกีฬาพื้นบ้าน ประกอบด้วยวิ่งหิมะ แรลลี่วิบาก กอล์ฟพิสดาร ชักเขย่อ เตะปี๊บชายและหญิง วิ่งกระสอบ วิ่งสามขา มีหมู่บ้านที่เข้าร่วมการแข่งขันดังนี้ บ้านแม่ดอกแดง บ้านโพทองเจริญ บ้านเกาะ บ้านสันอุ้ม บ้านร้องขี้เหล็ก บ้านป่าสักน้อย บ้านป่าไผ่สีโขง บ้านกิ่วแล บ้านปทุมนิเวศ และบ้านหนองบัวพัฒนา โดยมีขบวนพาเหรดจากหมู่บ้านต่างๆทั้งสิบหมู่บ้าน เดินเข้าสู่สนามกีฬา พร้อมกันนี้ก็จะมีการประกวดขบวนพาเหรดทั้งสิบหมู่บ้าน การประกวดกองเชียร์และสาวงามถือป้าย หลังจากนั้นก็จะมีการแข่งขันกีฬาฟุตบอลชายกระชับมิตร ระหว่างทีม วี ไอ พี เชิงดอย กับทีมสื่อมวลชน และการแข่งขันแชร์บอลหญิงกระชับมิตร ระหว่างทีม วี ไอ พี เชิงดอย กับทีมสื่อมวลชน จากนั้นทางเทศบาลตำบลเชิงดอย จะได้มอบอุปกรณ์กีฬาให้กับทุกหมู่บ้านที่เข้าร่วมแข่งขันกีฬาในครั้งนี้ ท่านผู้ชมสามารถติดตามรับชมข่าวท้องถิ่นเพื่อคนท้องถิ่นได้ทาง LC cable ทีวี เชียงใหม่ช่อง สิบเก้า แห่งนี้ ทุกวันเวลานี้นะคะ และสามารถติดตามรับชมย้อนหลังได้ทาง Facebook slash แอล ซี เชียงใหม่ วันนี้ดิฉันและทีมงานต้องขอลาไปก่อน ขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีค่ะ